มาสรุปผู้ได้รับรางวัลในงาน The First BT Awards ทั้ง 12 รางวัล รางวัลเพื่อขอบคุณและยกย่องให้กับทุกผลงานที่ทำให้โลกในวันพรุ่งนี้ดีขึ้น Best Person for a Better Tomorrow 1 รางวัล ได้แก่คุณบรรทูลล่ำซำประธานกิตติคุณธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน กับภารกิจการดูแลป่าต้นน้ำน่านให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ผ่านโครงการน่านแซนด์บ็อกซ์
การที่บอกว่าปลูกต้นไม้เพื่อรักษาชีวิตมนุษย์ไม่จริง มันต้องเอาชีวิตมนุษย์ให้อยู่รอดดีๆก่อน แล้วต้นไม้น่ะมันจะตามขึ้นมา
สาขา Best Brand for a Better Tomorrow 11 รางวัลได้แก่ เครือเจริญโภคภัณฑ์กับโครงการ CP เพื่อความยั่งยืน กรุงเทพมหานครกับโครงการไม่เทรวม บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนกับโครงการทอดไม่ทิ้ง บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนกับโครงการ Sustainable Business ธนาคารออมสินกับโครงการธนาคารเพื่อสังคม Social Bank BDMS กับโครงการ Sky ICU ECMO Transport Samsung กับนวัตกรรม Galaxy AI ธนาคารไทยพาณิชย์ กับโครงการ AI First Bank Initiative หัวเว่ยกับนวัตกรรม 5G Advanced หรือ 5.5G MQDC กับโครงการ Future Tales Lab บริษัทลูลูเทคโนโลยีจำกัดกับนวัตกรรม Prescribe